สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาทัวร์หลังบ้านก่อน โอ้ย ยุงเยอะ ยุงกัดหน้า อ้าว มาอัปเดตหน่อยสิ โอ้โห ดูส้มจี๊ด นะ เอาเนี่ยแกะเม็ดเนี่ย แกะเม็ดไปเพาะต่อได้เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยแกะเม็ดไปเพาะต่อได้ละ เนี่ยเพาะแบบเนี้ย เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เห็นป่ะ แกะเม็ดมาบี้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  กระชายกระชาย ปลูกไว้ เอาไปกินเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ฆ่าเชื้อไวรัสได้ดี โอ้ยเดี๋ยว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 เราจะต้องมาถ่าย อุ้ยตาย เนี่ยถ่ายคลิปสั้นสลับคลิปยาวไปนะ ดูสิเนี่ย ติด ติดดีดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาถ่าย เดี๋ยวมาเก็บภาพ ถ่ายให้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง คลิปสั้นสลับคลิปยาว ดกดี เดี๋ยวรอให้ ติด ลูกเยอะๆ เดี๋ยวมาถ่ายให้ใหม่ อันนี้ส่วนมากได้น้ำหมัก เนี่ย น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมักเศษอาหาร น้ำหมัก ผลไม้ พวกน้ำหมักผลไม้ก็เหมาะที่จะเอามา รดราดพืชผักได้ทุกชนิด ให้ดูกัน เอาเม็ดมะละกอมาโรยๆไว้ ขึ้นมาเต็มไปหมด แป้นชฎาพร รอกินแป้นชฎาพร กระท่อมก็โตดีเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวก่อนรอให้แข็งแรงก่อนจะตัดกิ่งปักชำมะเนี่ย โอ้ยขี้เหล็ก เอาใบขี้เหล็กไปหมักหมักฉีดพ่นไล่แมลงได้ พลูกินหมากแม่กับชะพลูนี่ ขึ้นงามเลย โอ้ยย่านางใบใหญ่ ย่านางเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดได้ย่านาง โอ้ย อันนี้เหมาะที่จะตัดกิ่งปักชำนะมะยม ปลูกไว้กินยอดกินกับส้มตำอร่อยอร่อย เนี่ย เอาเอาเอายอดเอากิ่งไปปักชำติดเลยเนี่ย ยอดมะยมปักตัดกิ่งปักชำติดดีดี เนี่ยตัดกิ่งปักชำเนี่ยตัดใต้ข้อนะ ตัดใต้ข้อแล้วจิ้มลงดินเลย นานเฉวย เราไปทำหมกหมก น้ำหมักไล่แมลงไปเรียบร้อย โอ้ตะลิงปิง เนี่ยตะลิงปิงเมื่อก่อนจะมีแมงหวี่ขาวเต็มเลย เอาน้ำหมัก พืชขมหรือเอาใบ ขมๆเนี่ยมาใส่ แมลงวีอ๋อสวัสดีจ้าเรายังไม่ได้ทักทายกันเลย อืม ทักทายพี่หนุ่ยเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรา อันนี้เราอยากให้หลายๆคนปลูกเอาไว้นะ พวกใบก้ามปู อะไรเงี้ย เอาใบพวกนี้ ไปรูดแล้วก็ใส่ ใส่กระถางต้นไม้อะไรก็ได้ที่เราปลูกอ่ะ พวกนี้เขาจะมีไนโตรเจนสูงนะ พอใส่กระถางแล้วต้นไม้งามเลย เออ ได้ธาตุอาหารแบบดีมากเลย เนี่ยเลี้ยงไว้แล้วไปตัดตัดตัดรูดใบมาแล้วไปใส่ตามกระถางเนี่ยจะดีมากเลยนะ คอยตัดไว้เขาจะได้ไม่สูง เนี่ยตัดหลายรอบแล้วก็ยังโตดีดีนะ ยอเนี่ย เอาไปทำห่อหมก กินดีนะลูกยอแต่ส่วนมากหลายคนเขาเหม็นไง ใช่ป่ะลูกสุกๆก็จะเหม็น หลายคนเหม็นไงแต่เรากินได้ ลูกยอตำก็อร่อยนะ หลายคนกินเป็นหลายคนกินไม่เป็น แล้วแต่ความชอบ อันนี้ก็เพิ่งตัดแต่งไป ชะอม ชะอมตัดกิ่งปักชำก็ติดขาวๆเนี่ยเนี่ย เอาขาวๆเนี่ยไปปักเนี่ย ขาวๆเนี่ยตัดแล้วทิ่มลงดินเลย ติดดี อ่ะมะม่วงหาวมะนาวโฮ แหนแดงคุณต้นย้ายมาไว้หม่องนี้ละ เพราะว่าเราจัดระเบียบ หลังบ้านเรียบร้อย อันนี้ก็ เออมะนาวแป้นดกพิเศษไม่ใช่ โอ้ย ส้มจี๊ดลงดินอีกหนึ่งต้น นี่กระท่อม เอาไปชุบแป้งทอดอันนี้จะทำน้ำหมักด้วย งามดีโตดีอ่ะ ป้าป้าซื้อมาต้นละเจ็ดสิบบาท โอ้ยเอาติดลูกแล้วล่ะจ้า เวลาเมล็ดเวลาลูกแก่ๆนะเขา นกไปกินนกไปขี้ไว้ตรงไหนก็จะขึ้นจะงอก ต้นยอ ลดไขมันในเลือดได้ดีมาก มันปูตัดไปแล้ว มันปูนี่อยากให้ทุกคนปลูก ก็มีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงทีเดียว กินดีมีประโยชน์ อันนี้เอาอะไรมา วางไว้ก็ไม่รู้ จำไม่ได้ อันนี้มอมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะอันนี้ของน้องหนวดนะเป็นหม่อน หม่อน หม่อน เออ หม่อนดำออสตุรกีเออ นี่ก็หม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวดนะ ลูกเล็ก ของน้องหนวดลูกโตโต อืม ไปติดต่อซื้อขายต้นหม่อนมะเดื่อฝรั่งที่ช่องเดโชสุขอินกันนะจ๊ะทุกคน พืชผักไปทักหาได้ อันนี้ต้นทูนของพี่หนุ่ยเพื่อนบ้าน โตดี อันนี้ของสาวน้อยอ้อยอ้อย เริ่มโตแล้ว แทงหนออีกหลายเลย นี่ใครสนใจอ้อยดำไปที่ช่องสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะ นี่แทงหนอมาเยอะเลย อันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น โสมไทย นี่ใครอยากได้อ้อยดำสารพัดสายพันธุ์ไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคน ไปฟังเพลงเพราะๆสาวน้อยร้องเพราะ แล้วนี่คือ อะไรรู้เปล่า กระเจี๊ยบที่เอามาโรยไว้ มันขึ้นมาเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวจะต้องถอนออกก็เนี่ย ถอนออกบ้างบางส่วนทำปุ๋ยหมัก อุ้ย กิ่งแค่นี้ติดดอก <laughs> อันนี้เป็นกิ่งปักชำ เป็นเอ่อ peanut butter น้องหนวดที่ตัดกิ่งปักชำนะ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เพาะจากเมล็ด โอ้โหมี พอดีวันนั้นเราตัด ตัดผักบุ้งเก็บผักบุ้งแล้วเราก็นึกว่าเขาจะตาย พอเราลืมเก็บไง แล้วก็เอามาหมกหมกไว้ตรงเนี้ยกะให้เป็นปุ๋ย แต่ปรากฏว่าแตกมาเต็มไปหมดเลย <laughs> เออ ดูดิ เรานึกว่าผักบุ้งจะไม่รอดเห็นเหี่ยวเฉาหมดเลยเนี่ยก็เลยเอามาฝังไว้ตรงเนี้ย กะจะทำปุ๋ยหมักซะหน่อยที่ไหนได้แตกยอดมาเต็มเลยผักบุ้งแดง อ้าวมาดูกัน มาดูคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอม อันนี้ อันนี้เป็นนี่เขาเริ่มแตกแล้ว เอ่อบอระเพ็ดของคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมนะ นี่นี่นี่ ที่เราตัดกิ่งปักชำเห็นป่ะ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนี่ ที่เราตัดกิ่งปักชำ ติดหลายกิ่งแล้วนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้เขาเลื้อย ใครสนใจพวกพืชผักต่างๆไปที่ช่องบ้านไร่ของพยอมนะจ๊ะทุกคน อยากซื้ออยากหาทักไป รับรองได้ ถ้าอันไหนมีคุณหน่อยจะบอกเอง อันนี้อะไรวะ นึกไม่ออกเหมือนกัน อันนี้เป็นกิ่งของ เอ่อ พุทรานมสดที่มาตัดปักชำนะ เขาเขาตัดปักชำติดง่ายเหมือนกันนะ พวกกิ่งพุทรานมสดน่ะพอๆกับพวกมะขามเทศน่ะ ชะพลูนี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่าย บอระเพ็ดคุณหน่อยนี่เดี๋ยวเราต้องเลี้ยงไว้เยอะๆเอาไปทำน้ำหมัก ได้เป็นอย่างดี อ่ะ อันนี้มะเขือพวง ตัดแล้วมาทิ่มๆไว้ โตดีเหมือนกัน อันนี้จริงๆเป็นแตงกวาของน้องบีช่องแม่บีปลูกผักนะ แล้วทีนี้โดนหอยทากกินไป เราก็มั่นใจเพราะวันนั้นเราก็เจอหอยทากหอยทากบ้านเราเยอะ เหลืออยู่แค่นี้นี่นี่ ทีนี้เราก็จะเลี้ยงไว้ให้เหลือไม่รู้จะรอดไม่รอดเนี่ยเพาะจากเมล็ด เพาะจากอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวจะเอาอีกช่องมาอัปเดตแตงกวา เป็นกำลังใจให้น้องบีดูแลแม่ดูแลน้องดูแลลูกให้ดีๆเหนื่อยละเหนื่อยแทน ขอให้แม่น้องบีหายเร็วๆนะจ๊ะ ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคน อืม นี่ เนียมหูเสือคุณหน่อยบ้านไร่พยอม กินดีมีประโยชน์จริงๆนะ คือถ้าใครอยากจะ เอ่อ ใครเป็นหวัดใครเป็นหวัด ลองเอาไปผัดใส่หมูสับแล้วกินดูนะ เขามีฤทธิ์ ช่วยบรรเทาอาการหวัดได้เป็นอย่างดีเลย เออ อันนี้เอาผักผัก ผักแพรวมาจิ้มไว้ ผักแพรวนี่เอาเราตัดอันนี้มาจิ้มไว้นี่ คะน้าเม็กซิโกมะละกอกินใบต้นผงชูรสตัดกิ่งปักชำติดง่าย รสชาติจะคล้ายๆคะน้าน่ะ เออลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยแกงส้มก็อร่อย ตัดกิ่งปักชำติดสบายๆเลยเนี่ยอยากให้ทุกคนปลูก นี่ตัดผักหวานผักหวานบ้านมาจิ้มไว้ด้วย จิ้มตั้งหลายกิ่ง <laughs> เขาติดง่ายนะผักหวานบ้านเนี่ย เนี่ยเราก็ติด ตัดตัดเนี่ยตัดจากกิ่งเนี่ยแล้วมาทิ่มไว้เนี่ย อืม แหนแดงคุณต้นใครสนใจก็ไปติดต่อช่องต้นชาแนล นะจ๊ะ อันนี้อะไรมาฝังฝังไว้โรยโรยไว้ ยี่หร่าตัดยอดปักชำติดง่าย ตัดแล้วก็มาทิ่มไปเลยเนี่ยของคุณหน่อยเนี่ยหูเสือนี่ก็ตัดแล้วก็ทิ่ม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  ติดง่ายเหมือนกัน อันนี้ที่เราทำ โกยโกยใบมาแล้วก็มาหมักหมักหมักไว้เนี่ยเป็นปุ๋ยเนี่ยอย่างเงี้ยเอาดินมากรบนะปลูกอะไรก็งามแล้ว เพราะเราเก็บเศษใบมงใบไม้มาทั้งหมดเอามารวมทำปุ๋ยหมักชั้นดีโอ้โหงามดีจังเลยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นอันนี้ของ บอนชูนโชน ออดิบออดิบแล้วแต่ใครจะเรียก งามไหม วันนั้นถอนไปให้พี่หนุ่ยพี่พี่หนุ่ยให้ให้เรามาแต่ของพี่หนุ่ยตายไง เราก็เลยถอนของสิริไปให้พี่หนุ่ยปลูกเห็นป่ะมีอีกหลายกอที่แตกออกมาเนี่ย เออแน่นๆอย่างเงี้ยถอนออกมาเลย เนี่ยถอนออกมาแล้วไปปลูกหม่องไหนก็ได้เนี่ย เดี๋ยวหาที่กัน อันนี้ไง อันนี้ไง อันนี้ที่เป็น เอ่อ พุทรานมสดที่เราตัดกิ่งปักชำ ติดดอกแล้ว รอลุ้นว่า จะติดลูกให้หรือเปล่า นะจ๊ะ ส่วนนี้มะนาวแป้นดอกพิเศษ สู้ชีวิตดีเหมือนกัน อยู่ในนี้เดี๋ยวจะต้องจัดการ รวบกิ่งเขา เขาจะได้แบบเป็นพุ่มเป็นทรงสวยงามหน่อย ปลูกเข้าไปพวกเราปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงนะจ๊ะ นี่มะม่วงหาวมะนาวโห ตรงนี้มันเป็นที่ที่เราเคยหมักปุ๋ยไว้ คือตัดกิ่งอะไรมาก็จะมาหมักหมักหมกหมกไว้หม่องเนี้ย ตัดตัดแล้วมาหมกหมกหมักหมักไว้เนี่ย เดี๋ยวรออะไรบ้าง รอให้เขาย่อยสลาย ตรงนี้ให้เขาย่อยสลายเขาก็จะเสมอ เสมอดิน เสมอพื้น เนี่ย ดินเขาก็ตอนนี้เขายังสูงอยู่ เพราะว่ากองปุ๋ยเขายังไม่ย่อยสลาย มาก เดี๋ยวเขาจะเสมอดินละ ตรงนี้กองปุ๋ย เอาอะไรมาใส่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 ไว้ นี่ ยังไม่ได้ลงดินนะเนี่ย ว่าจะส่งนู่นส่งนี่ให้หลายๆคนยังไม่ได้ส่งสักที ไม่มีเวลา อันนี้เป็นมะเฟืองหวาน ที่เพาะจากเมล็ดนะ จำได้ว่าใครขออะไรไว้บ้างไหม ศรีริรัตน์ จะจองมะเฟืองหวาน อันนี้เป็น เอ่อ ทองพันช่าง เนี่ย เอาใบไปตำตำตำหมักผม ผสมน้ำมันมะพร้าวแล้วหมักผม คนที่ผมยังไม่งอกนะ ป้องกันผมงอกได้ดีนะ ทำให้ผมดำดีด้วย แต่คนผมงอกแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ อันนี้เป็น เป็นถั่วแระที่พี่หนุ่ยให้มา นี่แล้วเราก็เอามา เอาเม็ดมาเพาะ เดี๋ยวจะรอให้เม็ดโตๆก่อน เพาะอีก ให้เม็ดแก่ๆ พี่หนุ่ยให้มาไง ให้มากิน เราก็เลยเอาไปนึ่งกินบางส่วน แล้วก็เอาเม็ดมาเพาะบางส่วน ตอนแรกก็งามงาม เนี่ยเดี๋ยวรอก่อน รอให้เขาแก่นะ เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ ปลูกต่อ ปลูกได้ต้องขยายเป็น แตกไหม แตกหน่อ ยังไม่มีที่จะลงเลยเดี๋ยวก่อน ว่านหางจระเข้ อันนี้มะกรูดที่เพาะจากเมล็ดถ้าอยู่ในกระถางก็จะยังไม่โตนะต้องลงดิน ขนุนขนุน ขนุนเพาะเมล็ด อยากกินอะไรก็เพาะเอาแล้วกัน เพราะว่า ส่วนมากถ้ามีเมล็ดพันธุ์ไหนที่มันแข็งแรงมันก็จะงอกมาเอง ได้ตั้งหลายต้นเอาไว้กินยอดอ่อนๆใบอ่อนๆกินกับส้มตำเนี่ย เอ๊ะ คุณวิรัตยิ้มแย้มเพื่อนเราเองเป็นคนแนะนำ อร่อยอร่อย ใบอ่อนๆนี่กินกับส้มตำอร่อย ยี่หร่าตัดจิ้มเลย นี่ อย่างเงี้ยขยายพันธุ์ง่ายนะยี่หร่าเนี่ย ตัดปุ๊บจิ้มปั๊บจิ้มตรงไหน จิ้มตรงนี้กันขอขออยู่ด้วยคน นี่ เนี่ยตัดยอดออกมาเนี่ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย จิ้มลงดิน เอาจิ้มตรงนี้ก็ได้ เด็ดใบออกหน่อย เออ ไม่ได้ใส่ถุงมือมันจะมีเล็บจิกเนี่ยถ้าใส่ถุงมือมันจิกไม่ได้ เนี่ย ตัดมาอีก จิ้มอีก เดี๋ยวเราก็จะได้อีกเยอะเลย ขออยู่ด้วยคน เราจะได้ยี่หร่าอีกหลายต้น รีดใบออกหน่อยอันนี้ถ่ายตอนเช้าเนี่ย จะเฉาไหมเนี่ย ถ้าแดดจัดๆนี่เฉาเนี่ย อืม เอาออกอีก นี่ต้องเอาเข้าร่มนะถ้าทำตอนเช้าถ้าโดนแดดเต็มๆต้องเอาเข้าร่ม นี่ จะไปปักที่อื่นก็ได้ ไปปักตรงนี้แล้วกัน <laughs> เอาเดี๋ยว เอาปักตรงไหนดีวะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ขอจิ้มตรงนี้กัน มีปลูกอะไรไว้ก็ไม่รู้จำไม่ได้ไอ้นี่จิ้มมาไว้เหมือนกัน เราจะได้ยี่หร่าอีกหลายต้นเลยเนี่ย ขยายไปเยอะ ขยายไว้ปลูกได้ต้องขยายเป็น นี่ของคุณหน่อยนะเนี่ยยังไม่ได้ตัดกิ่งเลย ยังไม่ได้ตัดกิ่งขยายเนี่ย นี่เป็นกระเจี๊ยบกินยอด ยังไม่ได้ตัดกิ่งขยายต่อเลยเนี่ย อันนี้ขยายขยายมาจากต้นนั้นแหละ เนี่ยเห็นไหมโตดีดีดิ นี่ โตดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวตัดแล้วไปทิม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 ติดง่ายดีนะกระเจี๊ยบกินยอดอ่ะ ฝรั่งกิมจู รอกินอยู่นะจ๊ะ ต้องเอาดินมากรบให้หน่อย ติดดงติดดอกมากยัง ตอนเองเนี่ยกิ่งเนี่ย แล้วก็ตัดบ่อยเพราะว่าเขา เป็นโรคเป็น คือใบมันเป็นสนิมเลยต้องตัดแต่ง มะนาวเป็นพิจิตรนะจ๊ะ มะนาวตัดกิ่งปักชำได้นะทุกคน เพื่อนใหม่ๆหลายคนยังไม่รู้ เนี่ยตัดกิ่งก็ทิ่มลงดินเลยเนี่ย ตัดใต้ข้อเนี่ย วิตายเล็บ ตัดใต้ข้อแล้วจิ้มลงดินเลยนะ กดดินให้แน่น เดี๋ยวก็ติด ไม่ติดปักใหม่ นี่ของน้องหนวด มานั้นถ่ายไป จะถ่ายอีก ดันมีตัวอะไรไม่รู้มาขโมยกิน ลูกพีนัทบัตเตอร์ไปซะนะ ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายอยู่ เนี่ย แต่กิ่งจะต้องขาวๆนะ ถ้าจะตัดกิ่งปักชำกิ่งจะต้องแบบ เออ แบบนี้ นี่กิ่งจะต้องแบบนี้ เนี่ยตัดใต้ข้อเนี่ย เห็นข้อไหม ตัดใต้ข้อแล้วกดลงดินเลย ส่วนมากเราจะให้ตัดใต้ข้อนะ ตัดใต้ข้อแล้วกดลงดิน กดดินให้แน่นๆ ส่วนมากจะติดนะ อืม ติดดอกเยอะแล้ว ดอกร่วงหมด ถ้าให้ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ก็โอเค ขั้วจะเหนียวหน่อย ฮอร์โมนไข่ขั้วจะเหนียว อันนี้คือโรยนู่นโรยนี่ไว้ แต่ยังนึกไม่ออกว่าโรยไปอะไรไปมั่งจำไม่ค่อยได้ รองอก อ๋อ มีโรยผักชีไว้ด้วยนี่หว่า เออ โรยผักชีไว้ด้วยเหมือนกัน ไม่รู้จะงอกไหม ผักชีเนี่ย ไม่ใช่ว่าปราบเซียนนะ ผักชีถ้าเมล็ดพันธุ์เขาสมบูรณ์น่ะ มีความสมบูรณ์ยังไงก็งอก ไม่ต้องไปเพาะไปบ่มอะไรเลย เมื่อก่อนเนี่ยโรยฉีกซองโรยไว้หลังบ้านนะ ขึ้นงามดีมากเลย ก่อนที่เราจะทำช่องด้วยซ้ำ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ใช่ป่ะ โอ้ยเออฉีกซองสิบกว่าปีที่ผ่านมา ฉีกซองเลยโรยไว้หลังบ้านผักชีอย่างงามเลย พอหลังจากนั้นมาเหมือนแบบ ขายกันแบบด้อยคุณภาพ เสื่อมคุณภาพแล้วเอามาขาย ปลูกยังไงก็ไม่ขึ้น อุ้ย นี่ มะขาม มะขาม ตัดกิ่งมาปักชำเนี่ย มะขามเนี่ย มะขามเกษตร เฮ้ย ใบใหญ่ดีนะเนี่ย แต่ดูเหลืองๆไม่ค่อยสบายเนี่ย ยี่รา นี่มันเหน็บของคุณหน่อย เออ งามดีอะ รอกินมันเหน็บนะ รู้จักมันเหน็บไหม ไปหาข้อมูลได้นะ นี่ก็ของน้องหนวด นี่ก็น่าจะเป็น มะเขือเปราะนะ พอแล้ว เราพาทัวร์แค่นี้นะ อ่ะให้ดูต้นมะละกอก่อน มองเห็นไหม เออ ให้ดูแค่นี้กันนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นะ แค่นี้นะ